มาดูความแตกต่าง ทุเรียนหมอนทอง กิ่งพันธุ์กับ เพาะด้วยเมล็ด สวัสดีครับท่านผู้ชมและผู้ติดตาม My Chuang D.D. ทุเรียนบ้านเนินครับ วันนี้พามา ดูความแตกต่างของทุเรียน นะครับ ทุเรียนหมอนทอง ต้นขวามือนี่ คือ หมอนทอง อายุ2 ปีกว่านะครับ ครบ2 ปีเดือนตุลาที่ผ่านมาครับ พฤศจิกาธันวามกราคมกุมภามีนาเมษา2 ปี 6 เดือนครับ กับต้นนี้ เพาะด้วยเมล็ดครับดูฮะ ซื้อทุเรียนข้างทางครับเส้นทางสาย สุรินทร์นะครับ นางรองสุรินทร์ ไม่ใช่นางรองบุรีรัมย์ครับนางรองบุรีรัมย์ ซื้อมากินแล้วเมล็ดก็มาเพาะที่ตรงนี้เลยนะครับ ขึ้นงามดีด้วยครับ ว่า โตไวมากปลูกที่หลังกันปีหนึ่งฮะ มีหนอนเจาะ ลำต้นนะ นี่ หนอนเจาะลำต้น นี่อยู่นี่เลยเนี่ย2 ปี 6 เดือน เดือนตุลาที่ถึงนี้ครบ3 ปีต้นนี้ งามดีครับต้นนี้ ช่วงนี้แมลง ปีกแข็งสีดำเริ่มมาละวาดอีกแล้ว นะครับ ดูตัวนี้2 ปี 6 เดือนเหมือนกัน ดูโคนต้นครับ โคนต้นเล็กกว่าขวดโค้กหน่อยหนึ่งครับ เล็กกว่าขวดโค้กลิตรหน่อยหนึ่งฮะดู อันนี้ยังไม่ได้ตัดแต่งกิ่งเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวให้ เจ้าของก็กลับมาตัดแต่งกิ่งให้เดี๋ยวเขาไม่มีงานทำ นะ ต้องตัดแต่งกิ่งเยอะเลย นะครับ ขึ้นเป็นยอดคู่เลยนะครับ ที่แรกไม่งามนะครับ ที่แรกไม่งาม มาตัดยอดปุ๊บงามนะครับ ปลูกหลายรุ่นนะครับ อันนี้รุ่นเดียวกันนะครับ รุ่นเดียวกัน อันนี้ก็รุ่นเดียวกันนะครับแต่งามสู้ตัวนี้ไม่ได้ ความงามก็แตกต่างกัน ลูกค้าไปแล้วลูกค้า น้ำแข็งซิ่ง วิสิตน้ำแข็งซิ่ง ลูกค้าทุเรียน สวยงามว่าต้นนี้ ต้องแต่งกิ่งอีกนะครับ เดี๋ยวมันจะของออกมา โอเคครับผม พาชม ทุเรียนกันนี้ครับ ช่วง ฝนใกล้จะตกนะครับ เมื่อวานนี้ฝนตกแรงมากครับ แรงมากๆ โอเคครับคลิปนี้ขอบคุณสวัสดีครับ